สนับสนุนโดยใหม่ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า และ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power แวบ แวบ <laughs> จ๊ะเอ๋ <laughs> คุณผู้ชมครับในช่วงตลอดกินวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดนนทบุรีมาพร้อมกับรถคู่ใจคันนี้ของผมนะครับ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power รุ่น Highlander ครับขับไปขับมาก็มาเจอกับบรรยากาศธรรมชาติที่มันสวยงามแบบนี้ก็อดที่จะถ่ายรูปเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึกไม่ได้เลยทีเดียวและที่สำคัญวันนี้ความอร่อยของผมจะมาพร้อมกับความอิ่มใจชื่อร้านในวันนี้ที่จะพาไปธรรมชาติโอชาไปกันเลยดีกว่าในช่วงของตลอนกิน ถึงแล้วครับคุณผู้ชมครับร้านธรรมชาติโอชาโอ้โหดูสิครับเขียวขจีความเป็นธรรมชาตินี่ให้เต็มสิบเลยนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปติดตามลิ้มลองความอร่อยกันเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับได้เวลาที่จะมาอิ่มหนำสำราญกันแล้วในช่วงของตลอนกินนะครับวางเรียงรายเต็มไปหมดเลยแต่ว่าก่อนที่จะไปชิมกันเดี๋ยวพูดคุยกับเจ้าของร้านกันก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่กิ่งนะครับเจ้าของร้านธรรมชาติโอชาอยากจะถามพี่กิ่งเลยแล้วกันว่าธรรมชาติโอชาในนิยามของพี่กิ่งมันคืออะไรฮะ
คำว่าธรรมชาติโอชาของกิ่งอ่ะกิ่งไม่ได้เมนที่อาหารอย่างเดียว
แต่ว่า
คือเป็นเรื่องของสายตาเรื่องของจิตใจ
อ๋อ ครับ
เรื่องของความปรุงแต่งทุกอย่างธรรมชาติเนี่ยก็ปรุงแต่งจิตใจให้สบายใจ
ครับ
มันก็เป็นเรื่องของความโอชาทางด้านจิตใจ
อ๋อก็คือ
พอมันเป็นอาหารก็คือเรื่องของรสชาติอาหารเพิ่มเข้ามาอีกมันก็เป็นเรื่องของของวัตถุดิบที่จะต้องมีความสดแล้วก็ต้องไม่มีฟอร์มาลีน
อ่าก็คือทานแล้วปลอดภัย
ต้องไม่มีสิ่งพวกนี้ ใช่ค่ะ
แล้วที่สำคัญร้านของเราเนี่ยบรรยากาศสวยๆอย่างเงี้ยมันดีต่อใจเรียกได้ว่ามันไม่ได้แค่อร่อยที่ลิ้นไม่ได้อร่อยที่ปากเดียวแต่มันอร่อยไปถึงข้างในของหัวใจเลยทีเดียวโอ้โหธรรมชาติโอชาของพี่กิ่งนี่มันช่างล้ำลึกจริงๆเลยนะ
ใช่ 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 ค่ะ ใช่
ในเวลาสำคัญแล้วคุณผู้ชมครับมาชิมกันดีกว่าเอ๊ะอย่างแรกที่จะชิมเห็นบอกว่านี่คือ signature ของร้าน
ซึ่งจริงๆเมนูเนี้ยกิ่งทานมาตั้งแต่เด็กๆคือเราไม่ใส่น้ำมันเราจี่ให้ตัวน้ำมันของเขาเนี่ยออกไปแล้วหลังจากนั้นเราก็เอาตัวนี้ค่ะไปตุ๋นกับเห็ดหอมกับซีอิ๊ว
ครับ น้ำจิ้มเห็นบอกว่าไม่ธรรมดามีความพิเศษอยู่ในนี้ด้วยใช่ไหมครับพี่พี่กิ่งครับ
ค่ะ คือจริงๆเราจะทราบว่าสับปะรดเนี่ยเป็นตัวที่ช่วยชะล้างไขมัน
ครับ
ช่วยย่อยนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจะมีส่วนผสมของน้ำสับปะรดอยู่ในน้ำจิ้ม
อ๋อมีน้ำสับปะรดด้วย
ผสมอยู่นิดหนึ่ง
อืม พอมีน้ำจิ้มแบบนี้เข้ามาเนี่ยมันเปรี้ยวหวานพอดีมันมีความเปรี้ยวปลาแรมของสับปะรดอยู่อะกองเป็นภูเขาเลากาอย่างนี้กุ้งแล้วมาโอบกรอบด้วยนี่ก็คือกุ้งทอดกรอบแล้วก็ราดด้วยซอสมะขามถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
จะทานยังไงดีครับเนี่ยคุณกิ่ง
นี่ค่ะคือทานคู่คู่กับหมี่กรอบนี้เลย
อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้แหละ รสชาติกลมกล่อมแน่นอนคำเริ่มเทิมเลยทีเดียวอ่ะ นี่คุณผู้ชมเห็นไหมโอ้โหเมี่ยงปลากระพงที่แบบว่าไม่เคยทานที่ไหนเลยนะกับเมี่ยงที่ต้องเอามาทอดกรอบแบบนี้อ่ะเดี๋ยวลองลองดูสักคำนะครับว่ารสชาติเป็นอย่างไรเอาละได้แล้วหนึ่งคำ
แล้วก็ตามด้วยใบเมี่ยงค่ะ
อืม
อ่า
เมี่ยงคำเลือกมาแล้ว อืมมันอร่อยตรงที่มันมีเนื้อปลาที่กรอบแล้วก็กรอบนอกนุ่มในสุดยอดเลยครับเมนูนี้แนะนำต้องสั่งต้องทานนะครับเมนูที่ลูกค้าเนี่ยนะครับมาสั่งเยอะมากเลยทีเดียวถ้ามาที่นี่นะครับกุ้งแม่น้ำผัดผงกะหรี่โอ้โหแต่ว่าจริงๆที่ร้านอื่นเขาก็มีแต่ของเราเนี่ยแตกต่างจากที่อื่นยังไงฮะพี่กิ่งฮะ
ค่ะ ค่ะ เอ่ออันนี้จะอร่อยอยู่ตรงความหอมของผงกะหรี่ซึ่งเราจะต้องเอาไปคั่วแล้วก็น้ำซอสสีแดงๆที่เห็นเนี่ย
อืม ครับ
คือเป็นน้ำมันของน้ำพริกเผาซึ่งน้ำพริกเผาตัวนี้เราจะทำสดใหม่ตลอด
ครับ
เพราะเราจะต้องใช้น้ำมันตัวนี้ในการที่จะราดให้ตัวกุ้งเขาฉ่ำอะค่ะ
อืม นี่ยกขึ้นมาแล้วหนึ่งตัวโอ้โหดูสิครับโอ้โหผัดจนแบบผงกะหรี่ซึมเข้าไปในตัวกุ้งเลยนะ อืม เด้งอยู่ในปากเนื้อกุ้งนี่สุดยอดเลยหวานมันพอดีเหมาะกับข้าวสวยร้อนๆสักหนึ่งช้อนแล้วก็โอ้โห สุดยอดเลยครับอธิบายดีกว่าว่าร้านเรานั้นมีจุดสังเกตสถานที่ตั้งของเราอยู่ตรงไหนอะไรยังไงเอ่ย
ค่ะสามารถเข้าดูได้ในเพจของร้านนะคะชื่อเพจธรรมชาติโอชา
อ่า
ศูนย์หกหนึ่ง นะคะ เก้าสี่หก หนึ่งเก้าหกเก้า ค่ะ
ช่วงนี้นะครับต้องขอขอบคุณคุณกิ่งมากเลยนะครับที่ให้โอกาสกับช่วงของตลอนกินในรายการตลอนข่าวสุดสัปดาห์ของเรามาชิมถึงที่ขอบคุณครับพี่กิ่งครับเอาละครับคุณผู้ชมครับในสัปดาห์หน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปตลอนกินที่ไหนนั้นติดตามให้ได้นะครับจะไปพร้อมกับรถคู่ใจของผม
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power รุ่น Highlander ครับแล้วไปเจอกันต่อในสตูดิโอครับ